เขาสิโง่ตี้
อืม
แม่นบ่
อืม
เขาก็ต้องตั้งอีกอันนึงมันมันใส่ได้เฟซน่ะโอเคเราไม่ได้อยู่อันประเทศเดียวกัน คือยังอันน่ะเมืองไทยกับอันยุโรปหั่นน่ะคืออยู่อยู่อันน่ะยุโรปหั่นมันเฮ็ดได้เข้าใจบ่ เห็นบ่ ตาแฟมิลี่มันมัน spell ตัวหนึ่งแม่นบ่ ที่บ้านเราเราเฮ็ดเฟซหั่นน่ะตัวจริงหั่นน่ะ
อืม
spell อันแท้หั่นน่ะและตัวปลอมหั่นน่ะ
อืม
spell อีกตัวหนึ่งหั่นน่ะเจ้าก็สังเกตเบิ่งให้แม่
อืม
แม่นบ่ นั่นแหละแล้วมันได้เข้าใจบ่
อู้ทำไม
พี่มาเห็นจังซี่พี่
เออคนอะไรวะเฮี้ยจริงๆเลยนะ แกทำไมแบบว่าเฮ้ยเรานี่เหนื่อยแทบตายนะบอกว่าเนยไปเนยเป็นคนไปเสี่ยมไปปั่นโอ้ยพี่ตาก็น่ารังเกียจมากเลยว่ะบอกว่าหมูน้อยเนี่ย ไปเป็นคนไปหาเรื่องมาแว้นแว้นมาหาเรื่องพอแล้วดึงพี่กระเทยมาพอเสร็จงานเขาไปบล็อกเขาโอ้โห ตายแล้ว my god เกิดมาไม่เคยไม่ไม่
พี่ก็ พี่บอกที่จริงจังแล้วไงว่าหนึ่งพี่ตาเขามาทำอย่างนี้นะแล้วเขาว่าเขาไม่ได้มีความสุขนะเขาทุกข์นะเขามีปัญหาครอบครัวเขาอยู่นะ อย่าไปแบบว่าโอ้ว่าเขาจะนั่นไม่ไม่มีความสุขหรอกเชื่อพี่ เขามีปัญหาครอบครัวเขาอยู่แล้วสามีเขาน่ะ
งึดเนาะโอ้ยงึดเนาะงึดเนาะกูละเมื่อยจนว่าจน โอ้โหแบบ
น้องเนยอ่ะอาจจะแค่งึดแต่พี่ยังงึดในงึดในงึดเลยแหละ
พี่ พี่จึงแซงพี่จึงแซงว่าตาตัวปลอมมือว่านนี้แหละ
ทำได้ไงวะเนาะเอาเปิดเพลง ทำได้ไงเนาะทำได้เนี่ยทำได้เนียนด้วยนะแต่ไม่เนียนหรอกมันไม่เนียนหรอก
อย่าลืมว่าหนึ่งเขาอยู่เยอรมันแล้วเขาตั้งอีกอ่า Facebook อีกตัวหนึ่งเป็นชื่ออ่า อ่า Facebook อ่าตาแฟมิลี่ตัวจริงใช่ไหม
อืม
มันมัน
อืม
มันมันพิมพ์เป็นอันนั้นชื่อแบบสี่เห็นบ่และตัวปลอมมันจะพิมพ์ตัวหนึ่งผิดมันจึงบ่ซ้ำมันจึงได้เข้าใจบ่ แล้วเอาไปลงอยู่อ่าอยู่เพจดังน่ะเข้าใจบ่แต่พี่ก็ลืมว่าตอนที่ว่า ตาแฟมิลี่ตัวปลอมที่เล่าเล่าปลอมขนาดเล่าไปเพจใดบ่พี่ก็ลืมโอเค
ซับซ้อนจน
อืม ก็นั่นแหละ แล้วเขามีมีหลาย account นะมีเป็นร้อย
พี่หมูน้อยก็ไม่เตือนนั่น
ขอให้เป็นลูกหนึ่งของพี่ตาเถอะ
พี่หมูน้อยก็ไม่เตือนน้องเนี่ยเนาะว่าเออแกเป็นอย่างงู้นอย่างนี้ก็บ่เตือนเนาะ
ต่อให้พี่หมูน้อยเตือนพี่พี่ก็ไม่ฟังน้องเนย
ไม่พี่พี่หมูน้อยไม่เคยเตือนน้องเนยเลยเด้พี่หมูน้อยนางไม่เตือนนะ
เพราะพี่ อืม
หรือว่านางก็คิดว่าไม่รู้แหละพี่พี่หมูน้อยแล้วอาจจะแบบว่ายังไงอ่ะ คือคงไม่คิด
เพราะสิ่งที่เป็นอยู่อ่ะมันเกิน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 คำว่าพี่น้องแท้ๆคลานตายกันมาคือ
มัน มันใช่ใช่มันอาจจะเกินความจริงเนยอาจจะไม่เชื่อไง
ทุกเรื่องจริงๆ อืม
น้องเนยอาจจะไม่เชื่อเออเพราะว่าแมนยูอาจเนยอาจจะบ่เชื่อคือมันมันเกินความจริงอ่ะคนอะไรจะเหี้ยได้ขนาดนี้
อืม
แต่ว่า แอดเนยอย่าไปพูดพูดนะ ให้มันเกิดประเด็นใหญ่ๆก่อน
อืม
แค่นี้นะเพราะว่าเราเพิ่งจะด่าอีย้อยไง
อืมอยู่อยู่เอออยู่แล้วแหละดู
เพิ่งจะมาด่าแต่ว่าถ้าเราเอาเอาเอาตัวนี้ไปพูดอีกเดี๋ยวหนึ่งเวลาแอดเนยเอาไปพูดเฉยๆหนึ่งเขาต้องถามหาหลักฐาน แล้วเราจะเสียตัวนี้คืออย่าง อย่างที่ยิ้มบอกว่าถ้าใครพูดแล้วแล้วมีคลิปนะคนนั้นแหละมีชนะโอเค
อืม
แล้วถ้าเกิดสมมติว่าถ้าพี่พูดว่าพี่เห็น ว่าในในโทรศัพท์แกเครื่องที่หน้าจอแตกมี ลุงพลป้าแตนแฟมิลี่ แกก็จะออกไปว่า อ้าวก็มันมีปัญหากับค่อยมันจะใส่ร้ายค่อยมันจะเอาค่อยคืนออกไปรุ่นอีกก็ได้
อือฮึ เออมันจะออกออกออกไปแงนจังสิโอเค
อื ม
ว่าพี่ออกแล้วพี่แบบว่าอ่า อันนั้นนั่นแหละว่าซะเออความหมายแบบ หาเรื่องนะว่าซะ
ไม่น้องเนยโคตรเสียใจเลยนะเว้ย หาว่ากูไปกูกูกูปั่นกูเสี้ยมนะกูเสียใจแล้วอีกอย่างหนึ่งว่าโมน้อยนี่ชอบไปแว้นชอบไปแว้นหาแว้นที่ไหนวะชอบไปแว้นหาเรื่องให้หาเรื่องมาให้ตัวเองอีดอกอือ
อืม